สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มีกะเพาะปลาเด้อครับผม ฮ้อนๆสดครับพี่น้องครับ ลืดปืดลืดปืดบ่ต้องยำยากครับพี่น้องแซ่บๆมากครับผมแซ่บๆนำกันครับ